กลับมาปิดท้ายกันในสุขภาพดีกับพรีมาในรายการหนี้แผ่นดินนะครับ วันนี้เราสนทนาอยู่กับชมรมสายใยความหวังผู้ป่วยกับประธานและรองประธานชมรมนะครับ คุณจักรกับป้าหนู คุณจาคีฉายปิติศิริ และคุณรัชนีแมนเมธีนะครับ กิจกรรมต่างๆ มากมายเลยครับ ของชมรมเปิดมาแค่ปีเศษเองนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีๆ แล้วก็ให้กำลังใจและก็ให้ความหวังของผู้ป่วย
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าคงจะไม่มีใครเข้าใจผู้ป่วยด้วยกันเอง เท่ากับผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์
อืม
ร้ายๆมาก่อนเหมือนอย่างทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็ผ่านมาได้แล้ว
เรามองว่าเราก็จะพยายามเข้าถึงประชาชนให้มากขึ้น
อือฮึ
นะครับ โดยจะมีกิจกรรมที่ เอิ่ม อยากจะให้มีคนมีส่วนร่วมในการเป็นอาสาสมัครกับเรามากขึ้น
อืม
อืมค่ะ
นะครับป้าหนูแล้วก็นอกจากนี้นะครับอยากจะให้
อืม
เอ่อทุกๆฝ่ายที่ที่เคยช่วยเหลือเราเนี่ยก็ยังสนับสนุนเราต่อไปนะครับ โดยตรงนี้อยากให้มองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมและก็ส่วนรวมนะครับ
อืม
อืม
หรือมองระดับใหญ่กว่านั้นก็คือระดับประเทศเราของเราเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็มีกิจกรรมอย่างเช่นแบบอย่างป้าหนูก็เคยเล่าให้ฟังนะครับว่าเดี๋ยวนี้ในหลายๆโรงเรียนนะครับ
อืม อืม
อืมอืม
ก็มีเรื่องของการนำจิตอาสามาสอนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงฮะจิตอาสา
ตอนนี้ก็คือว่าเป็นโชคดีที่ไม่ทราบว่านักการศึกษาคนไหนนะ
อืม
ริเริ่มอันนี้ขึ้นมา หลังจากป้าหนูลาออกมาแล้ว Early Retire มา
อือฮึ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีหลักสูตรอันนึงที่บอกว่าให้ให้จิตอาสาเนี่ยเป็นวิชาเลือก
อืม
อืม
แทนที่จะมีแต่ลูกเสือเนตรนารี
อืม อืม
เอ่อ บำเพ็ญประโยชน์อะไรแต่เดิม
อืม
นี่เขาเพิ่มจิตอาสาเลย
อือฮึ
นี่พอ พอเพิ่มขึ้นมา
จิตอาสาคือ volunteer หรือเปล่าฮะถ้าจะถ้าจะแปลเป็น
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะอ่า
อืมครับอืม
แล้วก็ เอ่อ เสร็จแล้วปรากฏว่าทาง ทาง มัน มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เออ สังคมเริ่มมองแล้วว่าการที่เด็กเนี่ยไม่ใช่ปลูกฝังให้เขามีความรู้อย่างเดียว
อืม
จะต้องคิดจะช่วยคนอื่นด้วย นี่ป้าก็เลยคิดว่า เออ การที่ตัวอย่างของจิตอาสาอันหนึ่งก็คือชมรมเรานี่เอง
ครับ
นะ ถ้าสมมุติว่าแต่เราสามารถเชื่อมโยงกับโรงเรียนได้
อืม
ว่าเด็กที่ เอ่อ เลือกชมรม เอ่อ จิตอาสาของเขาเนี่ย
อืม
ถ้าเขาอยากจะเห็นของจริง หรืออยากมาทำงานร่วมกับเรา
อืม อืม
เอ่อ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ครับ
กับชมรมของเรา
ครับ
อื
ก็ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีก็ฝากกระทรวงศึกษาไว้ด้วย
ม
ครับ
อืมครับครับทำยังไงถึงจะเอ่อเชิญชวนผู้ที่ไม่ได้ป่วย
ครับ
นะฮะซึ่งอาจจะอยู่ในวงกว้างของสังคมเนี่ยให้เห็นความสำคัญของอ่าชมรมสายใยความหวังผู้ป่วยครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้ที่คือของแบบนี้ไม่เข้าใครออกใครถ้าไม่เจอกับตัวเองก่อนก็คงจะไม่รู้
อืม
ครับ
นะครับและคิดว่าคงคงมีจุดนี้ที่เชื่อมสมาชิกชมรมอยู่ด้วยกันแต่ความจริงแล้ว
ครับ
ยังต้องการ เอ่อ การสนับสนุนจากภาคสังคมที่มากกว่านี้
ครับเอ่อต้องเรียนคุณวารินว่าจริงๆแล้วนะครับบางส่วนของเอ่อสมาชิกชมรมอะนะครับก็เป็นผู้ที่ไม่ป่วยนะครับแต่อาจจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนป่วย
อืม อืม
นะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เรามองว่าสำคัญ
อืม
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเรามองในสังคมเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามมีโอกาสป่วยได้ทั้งนั้น
อืม
ไม่ว่าตั้งแต่เกิดมาเล็กจนโตผมเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดก็อาจจะต้องเป็นหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม อืมอืม
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอย่าคิดเพียงแค่ว่ามันยังไม่ใช่เรื่องของเรานะครับอย่างที่ป้าหนูบอกว่าเรื่องของจิตอาสาเนี่ยเป็นเรื่องที่สังคมปัจจุบันนี้เราเริ่มมองกันมากขึ้น
อืมอืม
อืม
ครับ
เราเริ่มมีการพูดถึงมากขึ้น
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราแอบอาจจะไม่เคยได้ยินเลยด้วยซ้ำคำ
อืม
อืม
นี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเอ่อถ้าโดยส่วนตัวอยากจะเชิญชวนมากกว่า
อืม อืม
ว่าอย่าคิดว่าเราไม่ใช่ผู้ป่วยแล้ววันหนึ่งเราจะไม่ต้องป่วย
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
วันใดวันหนึ่งเราอาจจะป่วยก็ได้
อืม
อืม
ด้วยโรคเล็กโรคน้อยหรือโรคใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ
ไม่มีใครรู้ อือฮึ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถึงจะไม่ได้มาสนับสนุนเราโดยตรงแต่อย่างน้อยที่สุดนะครับผมมองว่าถ้าคุณมีญาติหรือคนใกล้ตัวเพื่อน
ครับ อือฮึ
อืม
บ้าน
อืม
คุณสามารถให้กำลังใจเขาได้
อืม
ค่ะ
มันไม่เสียเงิน
อืม
อืม
การให้กำลังใจการปลอบประโลมใจกันเนี่ยมันไม่เสียเงินเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่สิ่งดีๆที่เรา
อืม
อืมเป็นบุญเนาะ
สามารถให้กันได้ อ่าแล้วนอกจาก
เป็นบุญ
อืม
นี้อย่างเป็นบุญด้วยซ้ำนะฮะอย่างที่ป้าหนูบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อยากจะให้มองเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมอะครับ
ครับ อืม อืม
ครับ
อืม
ของป้าอยากเพิ่มนิดหนึ่งว่า
ครับ ครับเชิญครับ
ชมรมสายใยความหวังผู้ป่วยที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย มันไม่เหมือนชมรมที่ เอ่อ ผู้ป่วยแต่ละกลุ่มเขา เขามี เดี๋ยวนี้เขาก็มีชมรมของเขานะ
ครับ
อือฮึ
ชมรมมะเร็ง
อืม
ชมรมจิตเวช ชมรมกระดูกอะไรเงี้ยนะ
อืม
อืม
แต่นั่นคือเฉพาะโรคของเขาแต่ของเราเนี่ย
อืม
มันเป็น umbrella ใหญ่นะครับ
มัน อ่า
ใช่
อืม คือ
ใช่ มันรวมหมดเลย
อืม
ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าการที่อยู่กันหลายๆโรค มีความรู้แลกเปลี่ยนกันหลายโรคเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากเลย
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเราก็รู้แต่ของเรา
อืม
เราไม่ได้เอื้อกับคนที่ป่วยเป็นโรคอื่น อย่างป้าเนี่ย เอ่อ ป้าก็จะเชี่ยวชาญเรื่องซึมเศร้าของป้า
อืม
อืม
แต่ป้าไม่รู้ว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่ที่จักเป็นเนี่ย
อืม อืม
มันแสนจะทุกข์ทรมานยังไง
ใช่
แต่พอเราเข้าใจ สมมุติเราไปให้การฟื้นฟูผู้ป่วยจิตเวช เราก็อาจจะมีโรคอันนี้แทรกซ้อนอยู่ก็ได้
ใช่ครับ
เราก็จะช่วยเขาได้
อืมอืม อืม
มากมายทันต่อ
ครับ
มากมาย
เหตุการณ์
เพราะคนที่ป่วยกายบางครั้งก็นำมาสู่การป่วยใจได้นะ
ครับ
อืม
ครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่ป้าหนูยกตัวอย่างนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากการที่เรามารวมกันหลายๆโรคเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจโรคอื่นๆมากขึ้นนะ
อืม
อืม
ครับ
อืม อืม โอเคครับ
ป้าก็ถือว่ามัน มันเป็นเสน่ห์ของชมรมเรานะแล้วก็คิดว่า
อือฮึ
เอ่อ ไม่ นี่ฝากความหวังไว้เลยว่า ไม่ใช่ว่าเราจะให้ชมรมเราโตแต่อยากทำให้เป็นแบบอะ
อืม
แล้ว คนในสังคมก็ถ้าเห็นว่าเออการทำงานของการรวมหลายๆโรคและให้ความรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยมันดีก็ไปขยายต่อไปทั่วประเทศไทย
มันเป็น มันเป็นเรื่องของจิตใจนะครับแล้วเราเองเนี่ยต้องเจอกับคนที่มีประสบการณ์หรือว่าเอ่อมีมีจิตที่อ่อนกว่าเราอ่อนแอกว่าเราเพราะเราผ่านมาแล้วเรา
อ่า
ครับ
เข้มแข็งกว่าแล้วเนี่ยบริหารจิตตัวเองยังไงฮะให้แบบยังเข้มแข็งอยู่ได้คือตัวเองก็ยังต้องรักษาตัวเองอยู่ด้วยใช่
อืม <chuckles> ใช่
ครับใช่
ไหมครับทั้งทั้ง
ใช่
ครับ
ทั้งสองท่าน
ใช่ครับ
ป้ายังกินยาต้านเศร้าอยู่นะ
ยังกินยาอยู่ใช่ไหมฮะและ
ครับผม
อ่า
ยังยังต้องเจอสมาชิกชมรมซึ่งอาจจะอ่อนแอวีคกว่าเราในแง่จิตใจ
ครับ
อืม
เราเองทำตัวเองให้เข้มแข็งยังไงครับ
อ่าคุณจากก่อน
เอิ่ม เบื้องต้นเลยเราต้องเข้าใจ เข้าใจตัวเองก่อน
อืม
นะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ อย่างที่คุณวารินได้
ครับ
ได้พูดไว้ก็คือ ถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราป่วยเป็นอะไร แล้วเราต้องดูแลตัวเองยังไงเนี่ย บางทีการที่เราจะไปดูแลคนอื่นมันก็ยาก
นั่นน่ะสิฮะ
นะครับ
อืม
เบื้องต้นถ้าเรารู้ว่าโอเคเราป่วยเป็นอย่างนี้เราจะต้องมีวิธีการดูแลตัวเอง
อืม ครับ
รับประทานอาหารยังไง ออกกำลังกายยังไง
อืม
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 นะครับ มีการปรึกษาคุณหมอเป็นประจำทุกๆระยะเวลาเท่าไหร่
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่จะสนับสนุนนะครับ ในเรื่องของจิตใจนะครับ ทั้งกาย ถ้าใจ ทั้งใจ ใจและกายพร้อม หลังจากนั้นเราค่อยไปทำสิ่งเหล่านี้เพื่อคนอื่น
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งผมมองว่าการที่ผมมาเจอป้าหนูเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อ่า โอเค เราก็ได้แลกเปลี่ยนกัน อย่างผมป่วยร่างกายมาใช่ไหมฮะ
อืม
อ่ะ ป้าหนูก็แนะนำได้ว่าจิตใจเราจะทำยังไงไม่ให้ทรุดโทรมนะครับ
อืม อืมอืม
ค่ะตอนนี้สำหรับป้าหนูนะเอ่ออาการป่วยทางจิตเวชเนี่ยจะหายได้สามประการหนึ่งกินยาต่อเนื่อง
อืม อืม อืม
สองเอ่อจิตบำบัดก็คือใช้หลักจิตวิทยาในการที่มาช่วยเช่นมองโลกในแง่บวกอย่าเอาความทุกข์ที่ในอดีตมาวิธีจัดการกับความทุกข์ได้ยังไง
อืม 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 อืมอืม อืม
ประการที่สามฟื้นฟูสมรรถภาพที่เหลืออยู่ของเรา
อืมอืม
ทุกคนมีเหลืออยู่ทุกคน
อืม
นี่ยาอ่ะเราก็กินเราก็เข้ากลุ่มมองโลกในแง่ดีไอ้ฟื้นฟูสมรรถภาพเนี่ยคนมักจะลืม
อืม
อืม
อ่าสำคัญมากเลยว่าเรามีศักยภาพอะไรอ่ะเราต้องพยายามใช้
ครับ
ใช้ที่จริงเราดูเหมือนใช้เพื่อคนอื่นแต่ที่จริงเป้าหมายสำคัญคือใช้เพื่อเห็นคุณค่าในตัวเอง
ครับ
อืมครับ
อย่างป้าหนูเนี่ยยังสามารถสอนหนังสือได้ป้าก็เอาหลักสูตร
อืม อืม
จิตเวชไปให้กลุ่มเสี่ยงได้รับรู้
อืม อืม
สามารถสอนไทเก๊กโยคะ
อืมอืม
หรือไม้พองอะไรเงี้ย
อือฮึ
ป้าก็ไปสอนให้ฟรีเลย
อืม
แล้วพอคนแข็งแรงขึ้นมาโอ้ยตายแล้วความสุขที่เราว่าเรามีค่านี่คือการฟื้นฟูตัวเรา
คุณค่าที่เรามีอยู่มันเป็นเหตุผล
อืม ใช่ครับ
ใช่
ที่ทำให้เรายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อด้วยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะสำคัญ
ใช่ครับ
เมื่อเรายังมีคุณค่าในสังคมนะครับนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ
มาก ค่ะ
ครับ
อือฮึ
คนที่สนใจอยากจะมามีส่วนร่วมในชมรมทำ
อ่า
ครับ
ยังไงบ้างครับเมื่อสักครู่มีสายใย ดอท เน็ต แล้วนะฮะ เอสเอ
ใช่ครับ
ไอ วาย เอ ไอ ดอท เน็ต
อันนั้นเป็นเว็บไซต์นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับใน
ฮะ
Facebook นะครับก็สามารถ
ครับ
เอ่อ ค้นหาชื่อชมรมได้เลยนะครับ ชม- ชมรมสายใยความหวังผู้ป่วย
อืม ภา ภาษาไทยก็ได้อืม
ภาษาไทยนะครับพิมพ์ลงไปหาเลยก็จะมีหน้า
ครับ
Facebook ของเราอยู่
อืม
สามารถกดไลค์ได้เลยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ก็จะมี เอ่อ ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์อ่า
ครับ
อ่า เราจะมีผู้จัดการชมรมนะครับ คอยดูแลอยู่นะครับ
อืม
ที่หมายเลข ศูนย์แปดสี่ นะครับ
ครับ
ห้าห้าศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ
จำง่ายนะฮะ
จำง่ายนะครับ
อ่า
ฮะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปวิดีโอที่เรากำลังจะนำเสนอนะครับ สามารถ search ใน YouTube ได้เป็นชื่อชมรมเหมือนกัน
โอเค
นะครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ครับ เรามีตลับยาอัจฉริยะมาแจกให้กับผู้โชคดี ห้า ท่านเช่นเคยนะครับ ส่งชื่อและเบอร์โทรศัพท์มาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ ห้า ท่านที่โชคดีจะได้รับตลับอัจฉริยะนะฮะตั้งปลุกได้เตือนนะฮะไม่ให้ลืมทานยานะครับผมก็มอบให้กับ
มีเสียง
มีเสียงเตือนเลยฮะไม่มีการลืมเด็ดขาดแล้วนะฮะให้กับ ห้า ท่านที่โชคดีนะครับและสำหรับท่านที่สนใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่ทำงานในแวดวงสื่อหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานะครับหนังสือเล่มนี้ครับ Media Handbook นะครับเป็นคู่มือสื่อมวลชนกับงานข่าวสุขภาพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หนังสือเล่มนี้นะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ทางเว็บไซต์ของ Prema นะครับ world wide web dot prema dot or dot th p r e m a นะครับจัดทำโดยชมรมผู้บริหารการสื่อสารมวลชนระดับกลางแพทยสภา สมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์หรือ พรีมานั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งประธานและก็รองประธานชมรมสายใยความหวังผู้ป่วยนะครับคุณจักรและปหนูขอบพระคุณมากนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ยินดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
กลับมาติดตามสาระดีๆนะครับในช่วงสุขภาพดีกับพรีมาในรายการหนี้แผ่นดินได้ทุกวันอังคารนะครับต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับนั่นก็คือพรีมาครับสมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์ผมวารินทร์ สัจเดวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ